ที่อึ่งที่อึ่ง
อะไรล่ะ
รีวิวรีวิว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวนี่จะ ขอบเขตไงเล่า
เฮ้ยเฮ้ยภูเขากำลังสวยเลยนี่
นี่นะนี่นะ
นี่นะเราอยู่ที่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เอา อันนี้มันอยู่เลาขวัญการการ
พาดูพาเที่ยวหน่อยได้ไหม
การนั้นจังหวัดกาญจนบุรีเขาของสุพรรณนั่นน่ะอู่ทองอ่ะ
ไหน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 เขาใหญ่ๆอะนะเขาใหญ่ปะเนี่ย
นั่นน่ะ เออ ไม่ใช่เขาใหญ่แล้ว
พาพาพาเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้
อ่ะไปเดี๋ยวให้ทิศอึ่งเป็นอะไรนะเขาเรียกเลยเป็นไก่ไก่นำพา
ไกลไกล ไกล
ไก่นะเอาไปเดี๋ยวไปกับทิศอึ่งกันอ่ะไปที่อึ่ง
เออ มาดินี่
ไหนอะ
ข้อดีมาเลยเพื่อนบ้านมีแล้วล้อมรั้วกันบ้างแล้ว
มาทำอะไรมาขายเหรอถ้าขายผมไม่เอานะ
ไม่ ไม่มาขายแล้วพามาชม
พามาชม
อ่าพามาดู
ที่อึ่งนี่ขายชาติปะเนี่ย
เฮ้ย
ถือธงอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่อันนี้คือแบบขอบเขตไง
อ๋อ
เราปักให้รู้แนว
จะ จะพามาเที่ยว
เที่ยวกัน
เที่ยวชมดูบรรยากาศอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวก่อนที่จะพูดรายละเอียดที่อื่นผมขอดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ
เอาสิเอา
เอ๊ะตอนนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
บ้าเลยมั้งสูงกว่าตั้งตกสี่สิบกว่าเมตรมั้ง
เรารีวิวช่วงกันยาเนาะสิ้นกันยา
โอ้ โน่นโน่นไปดูเลยอะไรแม่น้ำเจ้าพยงพญาท่วมกัน
กำลังท่วมกันอยู่อ่าตอนนี้แต่ที่นี่ไม่ท่วมเพราะทำไมถึงไม่ท่วมเอาวิทน้ำออกหมดแล้ว
อ่า หมุดมันสูงกว่าน้ำไอ้ทะเลประมาณสี่สิบเมตรได้ตรงเนี้ยเออ
เท่าไหร่ สี่สิบเมตรโอ้ที่มาอยู่แล้วใครเขาจะมาซื้อแถวนี้
บ่าแล้วมั้งนี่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 รั้วนี่มาแล้ว
อ้าวเฮ้ย
อ่า
เขาล้อมรั้วแล้วเหรอ
อันนี้ยังไม่ล้อมแต่จะมาปลูกต้นไม้
เดี๋ยวนะอันนี้เขาล้อมหมดแล้ว
ล้อมแล้ว
โอ้อันนี้มันวิวรอบๆใช่ไหม
ใช่
เอาไฟฟ้ามีด้วยเหรอ
มีที่ประปาก็มี
อ๋อเฮ้ยภูเขาล้อมรอบไปที่ดึง
เออ ก็ความสวยของมันไง มันไม่ได้มาบีบใกล้ๆเรานะ
ระหว่างที่แปลงนี้กับแฟนที่อื่นไหนสวยกว่ากัน
พอๆกันเลย
พอๆกันเลยกินกันไม่ลง
<laughs> กินกันไม่ลงอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวพาชมหน่อยคุดแดงใช่ไหมเนี่ย
คุดแดงสิ
อ่าไปเราไปเที่ยวกัน
อ่านี่
เฮ้ยข้างหน้านั่นไอ้ตรงรถจอดนี่เขาขายไปยัง
เรียบร้อย
เอาง่ายๆเลยที่อื่นฝั่งซ้ายขายหมดแล้ว
อ่า
เหลือฝั่งขวา
ใช่
โอ้ยแล้วมาอยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไงล้างจงล้างจานเขาจะเอาน้ำที่ไหนกัน
นี่ไงนี่นี่ไม่ได้เอาท่อ พี วี ซี มาฝังไว้เฉยๆนะ
เนี่ยนะไม่ได้ปักไว้นะ
เออ อ่า
มีน้ำ
นี่
แต่เขาปิดน้ำไว้
ใช่
เสาไฟนี่เวลาเอามือพิงนี่ล้มไหม
บ่ามันลงไปเป็นเมตร
อันนี้ของจริงใช่ไหม
ของจริงดิ
ไหนมันลองอธิบายที่มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกัน
อ่าอันนี้อยู่ที่ อะไรหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านโปร่งคลอง
โป่งคลองโป่งนี่รอเรือแล้วลิง
อ่า โปร่งรอเรือ
แล้วคลองรอเรือแล้วลิง
รอลิงดิ
รอลิงโป่งคลอง
อ่า อ่า
อ่าอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดกาญจนบุรี
เอาอีกแล้วเอาของไกลๆมาให้อีกแล้ว
บ่ามันห่างจากกรุงเทพเนี่ยร้อยสิบกิโล
เนี่ยนะจับจากไหน
เวสเกสใหญ่พูดดิ
เฮ้ยโอ้โหภาษาอังกฤษภาษาภาษาอังกฤษคล่องเลยแล้วจากนี้ไปถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะจับพิกัดแถวนี้ให้จับอะไร จับเสาไฟตัวนี้ได้ไหม
เอา จับตรงนี้ก็ได้ไม่ขึ้น
เอาแล้วต้องทำยังไง
เอางี้ดีกว่าอบตหนองประดู
อบตหนองประดู
อ่า
อำเภอ
อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
อ่าให้จับมาแล้วก็ท่านจะรู้ว่าห่างจากแปลงนี้สักกี่กิโลบ้านท่าน
ประมาณอ่าถ้าตรงเนี้ยมันจะห่างจากอบตหนองประดูเนี่ยประมาณสักสองกิโลกว่า
ก็บวกไปแล้วกันอ่าบ้านท่านบวกมามาเข้าเรื่องเข้าราวกันสักนิดหน่อยที่
อ่า อ้าวนี่ขอบเขตให้ดู
ความยาวก่อนความยาว
ด้านนี้ สี่สิบห้าเมตร
ไปถึงเสาไฟนู่นน่ะ
อ่า
สี่สิบห้าเมตร
อ่า
แล้วความลึกนี่ล่ะ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า
สามสิบห้า
ประมาณนั้น
มันก็คือถ้าหนึ่งไร่ถ้าเป็นจัตุรัสมันก็คือสี่สิบคูณสี่สิบ
อ่า
แล้วมันมีถนนสาธารณะไหม
นี่ไงที่เราเดินเนี่ยแล้วก็เออรถจอดรถอะไรเนี่ยนะ
เนี่ยนะ นี่คือสาธารณะเลย
อ่ะถ้ารถสวนกันก็ได้
มันเหลือกี่แปลงอาทิตย์หนึ่ง
นี่หนึ่งไร่นี่
เหลือหนึ่งไร่
อ่า
กี่แปลง
หนึ่งไร่แปลงเดียว
อ้าวแล้วที่อื่นล่ะ
<laughs> ไปหมดแล้วรอโอน
ฝั่งนี้โอนมาแล้ว
อ่าใช่
ฝั่งนู้นติดจอง
ใช่
ก็เหลือแปลงนี้ถ้าใครสนใจอยากได้ปลูกบ้านแบบวิวภูเขาก็ลองดู
ใช่ อ่า
เฮ้ยมีน้ำป่าไหลหลากไหม
มันอันนี้เป็นเป็นเนินอันนี้แปลงนี้เป็นเนิน
เป็นเนิน
ข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นลำห้วย
อ่าไม่เคยมีประวัติน้ำป่าน้ำเปิดไม่มีนะ
อ่าลำห้วยไปโน่นนี่แล้วก็จะลาดลงไง
มันสไลด์ลงไปข้างหลังอ่าตรงข้างหลังนู้นนะนะเอ่อแปลงนี้ที่หนึ่งคิดว่ามันมีข้อดีอะไร
ใช่ ข้อดีหนึ่งเพื่อนบ้านมีแล้ว
มีเพื่อนบ้าน
อ่าสองไฟฟ้าประปามาแล้ว
ไฟฟ้าก็คือที่เราเห็นอยู่
อ่า
ประปาก็คือที่มีอยู่
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
แล้วถนนนี่เป็นไงถนนโครงการอ่ากว้างด้วยนะ
สาธารณะ อ่า แล้วภูเขาล่ะ
ภูเขานี่ เรา
ถือว่าเป็นจุดขายได้ไหม
ได้นะเราให้
บ้านที่บ้านที่อื่นมีที่ภูเขาไหม
ไม่มีอ่ะ
ถ้าเย็นนี้เราจะเอากลับบ้านได้ไหม
เดี๋ยวเราลองขุดไปดูดิ
ขุดไว้ไว้ที่บ้านเราเนาะ
<laughs> มันไปไม่ได้แล้วมันลูกนึงไม่ใช่น้อยเออ
อ๋อมันใหญ่ใช่ไหม แผ่นดินไหวมีไหม
ไม่มีที่นี่ไม่มีแผ่นดินไหวรับประกันได้
อ้าวแล้วที่เขาลือๆกันว่าเอ้ยระวังน้ำท่วมประเทศนะระวังพูดอะไรนะเขื่อนแตกล่ะ
โอ้ยเขื่อนแตกมันเขามีการป้องกันเขารู้ อ่ามีรอยเล้ารั่วรอยร้าวเขาก็ ซ่อมบำรุงแล้วเออ
แก้ไข มันเป็นข่าวลือข่าวอะไรกันไป
ใช่
อย่างแปลงนี้ที่หนึ่งคือช่องเราเนี่ยตอนนี้มันมีข่าวกระแสมาว่า
อ่า
ขอเป็นหนึ่งแล้วกันใครไม่ไม่ใครไม่เป็นพวกเราปล่อย
อ่ะว่า
เราจะไม่ขายต่างชาติ
เอาแล้วอย่างนี้ผิวดำๆนี้ไม่ขายให้ใช่ไหม
อันอันนี้ไม่ใช่ต่างชาติ
อ๋อเหรอ
อันนี้แบบชาติแปลกๆแบบอะไรเขาจะอะไรเขาเรียกสัตว์ประหลาด
เออ อ๋อ
ได้ได้อย่างนั้นได้ไหม
เออประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวไปพาดพิงคนอื่นแล้วเขาจะมาหาว่าเราบูลลี่
เออ คือ ถ้าพื้นที่ประเทศไทยนะก็เราก็ให้เฉพาะลูกหลานประเทศไทยเนี่ย
อ่า
เออ
คือตอนนี้มันจะมีกฎหมายออกมาเราไม่พูดเดี๋ยวเราเราเราโดนหางว่าว
อืม
เราไม่ยุ่งเราไม่พาดพิงใครแต่เรารณรงค์ให้แผ่นดินไทยเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานคนไทย
อ่ะ อ่ะ
อยู่ดีๆจะมีประเทศนู้นประเทศนี้ซึ่งเราไม่เอ่ยชื่อจะมาซื้อเนี่ยเราไม่ขาย
อ่า
แต่ถ้าคนอื่นจะขายเราไม่สนแต่เราไม่ขาย
อ่ะใช่
เรานี่คือจุดยืนของเรา
ใช่
เราไม่ได้พูดมาสร้างภาพว่าเราเป็นคนดี
แต่ถ้าคนไทยมีสามีเป็นชาวต่างชาติอ่านั้นได้
คือเราขายมาตั้งแต่แรกแล้วอย่างนี้
อ่า
อ่ะคือเหตุผลยังไงที่อื่นเขาไปทำงานต่างประเทศใช่ไหม
ใช่
เขาก็อยากมีที่มีทางเนี่ย
อ่าแล้วก็กลับมาอยู่ประเทศไทยกลับมาใช้อ่า
อ่าอย่างนั้นนะขายแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งไร่สองไร่สามไร่ไม่ใช่ไปร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอ่าอย่างนั้นเราขายอ่าแต่บอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมีนอมินีมามีนายหน้ามาจะมาคว้านซื้อแล้วให้ไปของต่างชาติเราไม่ขาย
อ่า ใช่ มันไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เราไม่เอาเราไม่เอาเราเรามีสัจจะของเรา
อ่า ใช่
ไปพาชมหน่อย
มันจะเดินไปฝนมันตกมาสองสามวันติดๆเลยนะพายุ
ที่ดูดินหน่อยได้ไหม
นี่ไงจะพาดูดินเนี่ย
ขอขอจะเทียบสีหน่อย
อ่าโอ้โหเทียบสีกับอะไร
ใครจะขาวกว่ากัน
พอๆกันดูแล้วนี่
เอ้าจับได้ด้วยเหรอ
โอ้โหแต่มันนิ่มไงฝนมันตกแต่ตอนนี้ฝนมันทิ้ง
อืมเดี๋ยวขอดูใกล้ๆดิ
เนี่ย
นี่ดินเขาเรียกดินอะไร
อันนี้ดินล้วน
ดินร่วน
อ่า
ทรายมีไหม
สายนี่ มันจะมีเม็ดกรวดเล็กๆบ้างบ้างนะ
ทรายทรายมันน้อยอ่าที่ผมพาไปเดินดูข้างหน้าหน่อยได้ไหม
อ่า ได้
อ่ะไปไปดูข้างหน้ากัน
นี่
ขอบเขตก็คือสี่สิบห้าคูณสามสิบห้า
ใช่
อ่ะไป
นี่เห็นไหมเพื่อนบ้าน
ไปดูที่เขาล้อมรั้วกันหน่อยไปดูเพื่อนบ้านหน่อย
ล้อมรั้วจะจะไปขโมยเหล็กเขาใช่ไหม
เอากลางวันทำไม่ได้มันต้องทำกลางคืน
อ๋อ
ที่ใส่เสื้อสีนี้มานี่ดอกอะไร
อันนี้ดอกดอกอะไรเนี่ย เพื่อนนะดอกอะไรก็เหลืองมันเถอะ
มันเหมือนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลั่นทมป่ะอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ลีลาวดีนะ
ใช่ไหม
อ่า
ซื้อที่ไหนมาตัวนี้
อันนี้ของถม
ของถม
อ่า
ป้าเขามองที่อื่นอะ เขาหัวเราะยังไงก็ไม่รู้
<laughs> มาเราแบบยังไงเว้ย
สยะยิ้มอะนะ
อ่า นี่มานี่เลยสุดตรงนี้เลยนะแปลงเนี้ย
จุดตรงนี้นะ
อ่า
มันมีหลักไหม
มีรักเขตดิแต่ตอนนี้ฝนมันตกใส่ไงมันก็ ทับไปหมดแล้ว มันอยู่ข้างล่างเนี่ยอ่า
ต้องต้องมาแหวกดู แล้วจุดนู้นไปทางไหน
นู่นนะตรงนู้นข้างหลังอ่า
ตรงนู้นเลย ก็ยังเห็นภูเขาอยู่อะนะ
ใช่
แล้วด้านท้ายอะที่หนึ่งก็ยังเหมือนเดิมตรงนู้น
เหมือนเดิม
เสาไม่มีหาย
ไม่หายแล้วใครใครจะไปยกไม่
มันวิ่งหนีได้มันวิ่งหนีได้ไหม
เฮ้อ
ไม่มีหายนะ
ไม่มีหาย
ไปดูที่แปลงข้างหน้าของคุณพี่เนี่ยเนี่ยเขาก็คงดูเราอยู่นะเขากำลังล้อมรั้ว
อ่า ใช่
มีอะไรให้ขโมยไปดูบ้างดิ
คงไม่ได้หรอก
คือ มาอยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนมันก็มีข้อดีคือช่วยเป็นหูเป็นตากัน
<laughs> ใช่
แนวทางเดียวกัน คนส่วนใหญ่ที่มาคือมาจากส่วนใหญ่ก็มาจากเมืองหลวงนะ
อ่าในกรงในอันเนี้ย
อ่ามาซื้อมาซื้อเก็บไว้
อ่า
เดี๋ยวตอนเนี้ยอ่ามันมีชาวบ้านเนี่ยที่ เขาเขาเขามีเลี้ยงวัวบ้าง
เอาก็มีบ้างแหละ
อ่า ซึ่งจริงๆตอนนี้เราปล่อยอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้ปลูกพืชผักอะไรมาก
อ่า
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งพอคนเริ่มปลูกพืชแล้วเนี่ยทางคุณป้าเจ้าของเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาวัวมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้คือเขาให้มากิน
ให้มันดูให้มันเตรียมหน่อยกินหญ้าเออ
มากินหญ้าพึ่งพาแล้วก็ขี้
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอ่ะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ่าบาง บางคนโอ้โหแบบอะไรนะดราม่าโอ้ยไม่ได้มันไม่ได้มันก็ต้องอารมณ์รวยกันก่อน
อ่าแต่เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพอมีการปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราเริ่มเปิดขายประมาณเดือนกว่าๆ
อ่า
ไอ้แปลงนี้ซื้อได้ไหม
แปลงเนี้ย
อ่า
จะซื้อซื้อซื้อได้ไง
เขาซื้อไปแล้ว โอ้เสียดายจังเลยแปลงแรกนี่สวยนะ
<laughs> อ่า
ล้อมรั้วหมดแล้วอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าหาว่าเราโกหกเขาซื้อไปจริงๆเขาล้อมรั้วหมดแล้ว
อ้าวเราไม่ได้ราคาจะยังเราจะมาล้อมรั้วให้เขาเหรอ
มันใช้กระดาษไหมไม่ใช่ใช่ไหม
มันเหล็กแก๊งเหล็กนะ
อ่าเหล็กจริงๆเลยนู่นยันสุดตรงนู้นเลยเออแล้วที่หนึ่ง
อืม อันนี้เขาสองไร่
สองไร่เขาใหญ่กว่าเรานิดนึง
อ่า ใช่
แล้วลาดยางมันอยู่ตรงไหน
ลาดยาง น่ะ
ตรงนู้นนะตรงวัวน่ะนะอ่าเลยนิดนึง
เออเลยป้ายนั้นไปหน่อยเนี่ย
ตอนนี้น้ำมันขังอยู่หน่อยนึง
ใช่
ขังทางเข้าเราซึ่งเป็นอย่างนี้อยู่หน่อยนึงทางมันยังไม่ดีเดี๋ยวปรับให้เพราะว่าฝนมันตกหนัก
ใช่ ลงลาดยางมาประมาณอ่าถ้าถึงตรงนี้
บ้านเนี้ยนะ
ถ้าถึงตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตร
บ้านเนี้ยที่ติดลาดยางเลย
อ่า
อ่าแค่นั้นเอง
ใช่
ที่หนึ่งมองว่าแปลงเนี้ย ถ้าที่หนึ่งซื้อนี่ที่หนึ่งจะไปทำอะไร
ถ้าผมมีตังค์ผมซื้อนะ
เอ้าไม่มีตังค์แล้วตอนนี้
ตอนนี้มีแต่มีน้อย
มีน้อย
อ่า
คือคือจะมีมากมีน้อยก็คือว่ามีแล้วกัน
มี
อ่า
อ่ะสมมติว่ามีแบบเออพอใช้ละ
อ่า
ซื้อไว้ ลูกหลานเรามี
เอาไว้ให้ลูกหลาน
อ่า
คือตอนเรารุ่นเราลำบากลำบนไม่เป็นไรขอให้ลูกหลานเราสบาย
ใช่ อ่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้โหพ่อก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วที่หนูจะไม่มีที่จะปลูกบ้านอยู่เลยพ่อ
อ่า
อ่ะ
แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมก็พยายามเริ่มต้นเก็บเก็บหอมรอมริบได้
ใช่ใช่
มันไม่มีคำว่าสาย
หยอดกระปุกไว้วันละสิบบาทเนี่ย
อ่า
แล้วเดือนหนึ่งคุณคุณอ่าคิดว่าเท่าไหร่เออ
อ่า อย่างที่หนึ่งเนี้ยอ่าก็เลิกเที่ยวคาราโอเกะ
เลิกแล้ว
เลิกเก็บเงินมาหยอดกระปุก
ใช่
อ่าแล้วไปซื้อใบกระท่อม
อ่า
ได้ไหม
ตอนนี้กำลังมาแรง
มาแรงเลยเออแล้วปลูกกระท่อมได้ไหม
อ่า ปลูกกระท่อม
พี่พี่ก็หมายไหมผมไม่มีความรู้
ไอ้เรื่องกระท่อมนี่เรื่องปลูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะ
ที่อื่นนี่จะ ไม่ค่อยถนัดกระท่อมใช่ไหม
บ้านละต้นมั้ง
บ้านละต้น
น่าจะได้
กัญชาได้ไหม
นั่นแหละกัญชากับบ้านละต้น
แต่ละต้นแต่ถ้าบ้านละต้นถ้าเกิดแปลงหนึ่งเราซอยไปสิบบ้านแล้วปลูกสิบต้นได้ไหม
อ่า ได้
ได้เหมือนกันอ๋อคุ้มไหมเนี่ย
<laughs> ไม่คุ้มอ่ะ
ไปที่อื่นพาไปส่องตรงนี้หน่อย
เอาไว้ทำมาหากินดีกว่า
ส่องส่องรั้วส่องรั้ว ขออนุญาตอ่า พี่ชายใจดีที่ซื้อที่เราไปหน่อยแล้วกัน
อ่าเห็นไหมทำอย่างแน่นหนาเลยเนี่ย
ยาวอ่ะสวยอ่ะคือที่เขาสวยอ่ะ
เอาโฆษณาให้เขาหน่อยไหมผู้รับเหมา
เอาเอาเอา
ใครสนใจ อ่าซื้อจับจองที่อยู่แล้วติดต่อได้
อ่าติดต่อได้
อ่า เขาทำแบบมาตรฐานเนี่ย เสานี่
แพงไหมหรือว่าอย่างนี้
อันนี้ต้องคุยราคาเขา
ต้องคุยกับเขาเอง
เออ
เราเราไม่ได้มายุ่งเราไม่ได้อะไรมาก
ใช่
อย่างเราเดินมาเนี่ยเขาเห็นหน้าที่อื่นเขาแปลกๆเขาก็เอ้ยไอ้น้องชายตัวดำๆมาหาป้าหน่อยดิ
อ่า
เอาเบอร์ไปเก็บหน่อยสิเผื่อมีใครจะล้อมรั้วก็ติดต่อป้า
อ่า นั่นแหละ
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้อ่า เราเราไม่ได้ยุ่งตรงนี้ด้วยนะ
อ่า เสาเนี่ยเทปูนเทก้นหลุมทุกต้นนะแข็งแรง
อ่า เนี่ยพี่เขาก็ตั้งใจว่าจะซื้อเก็บไว้แล้วปลูกต้นไม้
ใช่
แล้วก็มาปลูกบ้านหลังเล็กๆเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านมีแน่นอน
อ่า มีแน่นอน
เฮ้ยมันมีแปลงนึงที่อื่นแปลงเนี้ยเผื่อไว้ก่อนเปิด ลูกค้าเราเนี่ยถนนไม่เป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาหินคลุกลงให้อีก
ใช่
อ่าข้างหน้านึงก็ไอ้นั่นแล้วลาดยางแล้ว
ใช่แล้วรถวิ่งวนวอดอ่ะ
ไอ้แปลงนี้เห็นว่าเขามาโอนไม่ได้
เนี่ยเนี่ยผมยัง
สึกเขาขายไปเนี่ยสองไร่เจ็ดแสนแปด
แปลงนี่นะ
อ่า ไร่ที่เมื่อกี้เราพูดเนี่ยเราต้นทางเนี่ยไร่เท่าไหร่นะที่
สามแสนเก้า
สามแสนเก้าคูณสองไปเท่าไหร่
ก็
นิ้ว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 เดี๋ยวหลง
โอ้โหจะนับทำไมแต่ก็เจ็ดแสนแปดนี่เนี่ย
ก็เจ็ดแสนแปดก็แปลงนี้สองไร่เจ็ดแสนแปดอ่าแต่เห็นเขาว่าจะหลุดออกมาอีกสักห้าวันสิบวันไม่เกินนี้
เออ อ่ะ แต่ก็
พอเขาบินโอนไม่ได้
อ่า
คือง่ายๆเขาอยู่ต่างประเทศ
ใช่
เอาง่ายๆเลยเขาไปทำงานต่างประเทศเขาบินมาได้แต่สามีเขาเนี่ยเขาทำงานอยู่ต่างประเทศสามีเขาขี้เกียจมากักตัว
อ่า
เขาไม่ชอบกักตัวเขาเป็นอิสระเอาพูดง่ายๆอิสระคือ
อ่า
ไม่ชอบอะไรที่ดูในกฎระเบียบมาก
ใช่
ก็เลย ไม่อยากบินมา
อืม
ก็เหมือนจะหลุดจองอะ
ครับเมื่อวานก็มามีคนมาดู
อ่า
ก็สนใจอยู่
แปลงนี้ติดถนนสองด้าน
สองด้านดิ
ตรงนี้ด้านหนึ่ง
อ่าแล้วตรงป้ายนะด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งเอาง่ายๆเลยก็เท่ากับรั้วพี่เขาเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะ
อ่า น่าจะอยู่ประมาณ
ใกล้ๆกันเล็กกว่านิดนึง
กี่เมตรเนี่ยกี่เมตรเนี่ยแปดสิบเมตรได้ไหม
ได้ได้ได้แปดสิบคูณสามสิบห้าอ่าอันนี้สำหรับแปลงนี้อันนี้เคยถือโอกาสโฆษณาเผื่อๆไว้ด้วย
ได้เนาะ อ่า ใช่เผื่อเผื่อหลุดไง
อ่า แล้วที่อื่นที่มาเนี่ยที่อื่นเคยกินหญ้าอ่อนตรงนี้บ้างไหม
ไม่ได้งัว
ไม่ใช่ใช่ไหมเอ้าแล้วที่บอกชอบอ่าที่อื่นชอบกินหญ้าอ่อนคืออะไร
เออ อันนั้นคือ อะไรก็สุภาษิตไง
อ๋อ
แก่แล้วแก่แล้วอยากจะไปมีเด็กอ้อๆอย่างเงี้ย
ก็เห็นกำนันโอ้มันพูดตลอดเลยเนี่ยที่อื่นไม่อยู่ไปกินหญ้าอ่อน
น่ะ น่ะ น่ะกำนันเนี่ยเนี่ย
เอาอีกแล้ว
มันข่าวมันไม่รู้จริงไง
ทิ้งระเบิดแล้ว
เออ
อย่างที่อื่นนี่ไม่กินหญ้าอ่อน
อ่ะ
แกะอย่างเดียว
<laughs> ไปกินแล้วกินผักกิน
กินผักกิน
ผลไม้ดิเออ๋
ผลไม้อ อผมก็งงสุภาษิต
ใครจะไปกินหญ้าล่ะ
เอ้นี่พี่เข้ามาจากกรุงเทพใช่ไหม
ทะเบียนกรุงเทพแต่เขาอาจจะออกแถวนี้ก็ได้
อ๋ออันนั้นนั้นสุพรรณบุรี
อ่า
อ่า
คือเป็นผู้รับเหมานี่แหละ
แต่ที่นี่อยู่กาญจนบุรี
อ่า
อ่า อ่ะเราขี้เกียจคุยกันมากแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรำคาญ
วันนี้เขาเริ่มโม่ปูนเขาเทนี่ไง
อ๋อโมปูเทเทรั้วเทคาน
ใช่ใช่เทคาน
งวดนี้เลขอะไรดี
หมดนี้เหรอ
เห็นที่หนึ่งบอกไปแปลงนั้นนี่มีคนพิมพ์กันเยอะแยะเลย
ถูกไหมล่ะ
ก็เห็นว่าบางคนก็ถูกนะที่หนึ่งบางคนถูกบางคนถูก
เหรอ เออ
ถูกแล้วก็เงียบอ่ะ
อันนี้
ไม่ถูกก็โวยวาย
อ่า
อ่าธรรมดา
อ่า พอไม่ถูกแล้วก็โวยวายไง
เลขอะไรดี
คนนี้เหรอ
อ่า
เลขหนึ่งดิเลขหนึ่งดิ
เลขหนึ่ง
เออ
ขอสามตัวได้ไหม
สามตัวนี่โอ้โหอย่าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
บอกใบหวยให้เลขตัวเดียว
เออ ตัวเดียว
หนึ่งนี้ไม่ได้ให้หวยนะเป็น
ฮะ หนึ่งไร่
หนึ่งไร่เออใครชอบแปลงนี้พิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อย
เออ อ่า
แปลงนี้อยากให้ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์คุยกับที่อื่นบ้างดิ อยากถามอะไรไหมถามมาเลยได้ไหม
อาถามมาเลย
เปิดเปิดใจได้เลย
เปิดใจเลย
เอฟ ซี อยากจะถามอะไรพิมพ์มา
พิมพ์มา
อ่า ถ้าตอบได้ก็จะตอบ
เลยไม่ต้องถามนะเงินในบัญชีมีเท่าไหร่อะไม่ต้องถามนะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้มันมันจำไม่หวัดไม่ไหว
อ่า ไม่ไหวสิ
อ่าเพราะมันน้อยจัด มันมันน้อยลงไปเป็นสลึงเงี้ยเนาะ
เออมันมีเศษเป็นสลึงอ่ะ
อ่า อ่าจำยากหรือจะถามว่าที่อื่นมีบ้านเล็กบ้านน้อยกี่บ้าน
อ่ะอันนี้อย่าเพิ่งถามอันนี้ก็อย่าเพิ่งเออ
มันมันตอบไม่ได้อ่าถามอะไรที่มันตอบได้ง่ายๆ
ตอบง่ายๆอ่า
อ่า
ที่ดื่มกินข้าวหรือกิน
อ่าอย่างเงี้ยเราจะตอบให้
เออ
อ่ะฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้
ฝากก็ด้วยแปลงนี้
หนึ่งไร่สามแสนเก้า
หนึ่งไร่ อ่า
อ่าเราไม่เน้นการขายแต่เรามาบอกสู่กันฟัง
เราถูกกันฟัง
มีที่ดีกว่านี้ลองไปดู
ไปดูกัน
ไม่ได้ประชดไม่ได้ขับไล่แต่อยากให้ท่านมีทางเลือก
เออ เอามันดี เออมันดีมันดีแล้วท่านถูกใจก็เอาไปสิเออ
อ่า ไม่อยากขายของแบบบังคับ
ใช่
กดดันบีบเค้นเร่งรัด
อ่า อ่า
รัดกุมแบบต้องเอาที่นี่ไม่ใช่
เออเฮ้ยต้องมาซื้อของบอยนี่นะอะไรไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ายิ่งมาอยากบีบคั้นเราก็ไม่เรานิสัยแล้วมันแปลก ยิ่งอยากได้จัดโดยไม่ใช่สติเราก็ไม่อยากขาย
อ่า
เดี๋ยวท่านก็จะมาโอดโอยทีหลังว่ารู้อย่างนี้เชื่อเราสักดีใช้สติในการตัดสินใจ
อ่า
อ่าคิดเยอะๆอ่า
ครับ คิดไว้มันไม่เสียหรอก
คิดทบทวนเยอะๆเงินท่านหรือถ้าสามแสนเก้าเงินมันเยอะจัดก็มาให้ที่อื่นได้
เออ เอาเอารับรับ
รับใช่ไหมอ่าเลขที่บัญชีบล็อกได้เลย
อ่า อ่า
เออคือเราห่วงท่านอยากให้ท่านซื้อที่อย่างดีๆ
เออ ใช่
แต่คนที่เป็นต่างชาติเราก็ยืนยันว่าเราขอไม่ขาย
ไม่ขาย
ถึงแม้ปัจจุบันกฎหมายมันยังไม่เป็นชื่อของต่างชาติเราก็ยืนยันจุดยืนนี้
อ่า ใช่
ไม่ขายแต่ถ้าเป็นคนไทยเราขาย
ขาย
อ่าคนที่เป็นสัญชาติไทยอ่ะเราขาย
อ่า
อ่านั่นแหละเราต้องบอกไว้ก่อนอย่างนี้
ใช่
อ่ะฝากลาท่านผู้ชมหน่อย
มีรถมาด้วยอ่ะก็
เอาที่หนึ่งรถมาก็มาตรงนี้ดิ
<laughs> ให้มันทับ
นอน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 
ให้มันทับเล่นเนี้ย
อ้าว
ก็ขอฝากไว้ด้วยแปลงนี้ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี อ่าโฉนดคุดแดงย้ำอีกทีโฉนดคุดแดง
คุดแดง
อ่า
ซื้อปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านปั๊บ
ใช่ใช่
ไม่ต้องรอ แล้วถ้าแปลงเนี้ยถ้าคืออ่าใครมารับเวลาท่านผู้ชมจะมา
นี่ไงนี่
ชุดนี้ได้ได้ไหม ขอขอก๊อปปี้ก่อนชุดนี้เลย
เดี๋ยวจะอ่าได้ได้
ถ้าไม่ใช่ชุดนี้คือตัวปลอม
อ่า
ต้องมีปลอกแขน
ปลอกแขนส้มผ้ากำม้าแดง
มีปลอก ปลอกข้าวม้าปลอกคอมีไหม
ปลอกคอมีแต่สร้อย
ใส่สร้อยใช่ไหมไม่ต้องใส่ใส่ปลอกแขนอย่างเดียว
อ่า ไม่ อ่า
อ่าเดี๋ยวที่หนึ่งตัวจริงก็จะมารับ
ใช่
อ่าแล้วก็ฝากท่านไว้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
ถ้าใครจะถ่ายรูปคู่ด้วยรูปเท่าไหร่
รูปละห้าร้อย
ห้าร้อยอ่าเราไม่เรามันไม่มีอาชีพอื่น
ครับ โอนก่อนนะ
โอนก่อนค่อยถ่าย
เออ
มีแอปส่งให้ได้เรียบร้อย
เออ
มาถึงปุ๊บก่อนถ่ายรูปโอนก่อนอ่านี่นี่คืออาชีพใหม่ของที่อื่น
เออ อ่า
ไปเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้ขว้าง
ก็ เออวันนี้ก็พอแค่นี้
ถ้วยขว้างชามกันหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวท่านจะรำคาญอ่าสำหรับวันนี้ให้ท่านผู้ชมท่านครับโชคดีมีความสุขความเจริญทุกด้านเลยไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
อ่า อ่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บชี้อีกทีนึงมันอยู่ตรงไหน
นู้น
คุยเรื่องอะไรก็ไม่เป็นสาระเลยเรา
หนึ่งไร่หนึ่งไร่ นั่นนะนั่นนะตรงรถคันดำนู้นนะ
ท้ายสุดเลย
ท้ายสุด
อ่ะไปครับโชคดีมีความสุขคึกคืนเนาะแถวนี้เนาะ
อ่ะไปบ๊ายบาย ครับ
สวัสดีครับ
ชุดนี้นะชุดนี้มารับอ่า
ชุดนี้ชุดนี้ ใส่กางเกงมากี่ตัว
เก่งสองตัวดิ
สองตัวใช่ไหม
เก่งนอกเก่งใน
อ๋อแล้วมันมันมารับนี่ใส่กางเกงตัวเดิมป่ะ
โหมันจะบางทีมันจะจับจุดไม่ถูกกันเลย
อ่างง
เออไอ้วันนี้แปลงไหนวะเนี่ยถ่ายทำแปลงไหนวะ
อ๋อ อะไรชุดนี้แล้วกัน
<laughs> หรือจะไม่ต้องซักเก็บใส่ไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้
เก็บไว้แล้วเอาไว้รับลูกค้าโดยเฉพาะ
<laughs> เออ
ไปแล้วโชคดีเนาะ
ครับผม
อ่าทางใครทางมันนี่เอง
อ้าวโอ้โหรถอยู่นู่น
อ่าโอเคสวัสดีครับ
<laughs> ครับ